เปิดตำนาน กาโล คัสสติ ภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า หลายปีก่อน ในขณะที่ฉันกำลังเปลือยกายหลังอาบน้ำ และนอนเล่นอยู่บนเตียงในโรงแรม โดยดึงผ้าม่านที่หนาปิดบังหน้าต่างเอาไว้จนสนิท อยู่ๆ โทรศัพท์ข้างเตียงก็ดังขึ้นมา ปลายสายเป็นพนักงานชายของทางโรงแรม เขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจ เขาขอร้องอย่างสุภาพ ให้ฉันใส่เสื้อผ้า